ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้นะครับสามารถยึดยาบ้าได้กว่า 300,000 เม็ด นะฮะ มูลค่าผมไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่าเป็นของกลางที่ทหารหมวดเคลื่อนที่เร็วกองร้อยเคลื่อนที่เร็วที่ 2กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจยึดได้บริเวณริมแม่น้ำโขงที่ตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองหนองคายนะครับ หลังจากที่ได้นำกำลังออกไปลาดตระเวนตามริมแม่น้ำโขง ป้องกันการลักลอบนำเข้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังที่ฝั่งไทยนะครับ พันเอกมงคลหอทองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ 2 บอกว่า ก็ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติดนะครับลักลอบ นำเข้ายาบ้าจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยลำเลียงข้ามแม่น้ำโขงครับ จึงได้มีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วออกลาดตระเวนตามแม่น้ำโขง ก่อนที่จะพบเรือหางยาวครับแล่นมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเลยนะฮะ แล้วกลุ่มชายฉกรรจ์ที่แบกกระสอบลงจากเรือนะฮะขึ้นมาไว้ที่ริมแม่น้ำโขง เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวนะครับเข้าไปจับกลุ่มกลุ่มชายฉกรรจ์นั้นก็ได้ขึ้นเรือแล้วก็หลบหนีเข้าไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่เลยต้องยึดของกลางทั้งหมดไว้สอบสวนนะครับเพื่อส่งพนักงานสอบสวนและขยายผลติดตามผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไปครับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นนะว่าติดตามอย่างต่อเนื่องจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันไหนก็ตามนะฮะคืนเดือนมืดเดือนหงายเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เอากำลังไปเฝ้าตลอดเวลาและพบใครต้องสงสัยนี่ต้องขอความร่วมมือครับขอเข้าไปพูดคุยถ้าเกิดว่าเห็นว่าผิดสังเกตนะก็ควบคุมตัวแล้วก็ตรวจสอบเนี่ยพบมาหลายรายแล้วนะที่เป็นข่าวมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ